إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักของท่านครับ ในชีวิตที่มุมินเราหรือว่าผู้ศรัทธาเรานั้นได้ใช้อยู่ในดุนยานั้นต่างล้วนแล้วนั้นจะต้องถูกสอบสวนทั้งสิ้น เราต่างก็ทราบกันดีในครั้งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงกล่าวกับเราเพื่อเอาสัญญา ในอายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าจงรำลึกถึงครั้นเมื่อฉันนั้นได้เอาบรรดาพวกเจ้าหรือว่าบรรดาลูกหลานของนบีอาดัมนั้นน่ะ ออกมาจาก หลังของพวกเขา เอามาเพื่ออะไรครับเหตุการณ์นี้นั้นอุลามะบรรดามุฟัสซิรีน นักอธิบายอัลกุรอานนั้นเขามีความเห็นเป็นหลายๆทัศนะด้วยกัน หมายถึงว่าเหตุการณ์ที่อัลเลาะห์ตะอาลานั้นทรงเรียกบรรดาคนทั้งหลายทั้งหมดที่จะมาเกิดในดุนยานั้นมาเข้าเฝ้าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่พวกเขาทั้งหลายนั้นจะมาพร้อมกันหมดเลยในหะดีษเนี่ยบอกว่าเหมือนกับอัมซาลดุรเหมือนกับมด จำนวนมากมายมหาศาลที่เป็นมนุษย์ที่จะมาในดุนยานั้นและอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ถามว่าอาลัสตุบิร็อบบิกุม ฉันน่ะไม่ใช่พระผู้อภิบาลของพวกเจ้าหรือ ก่อนที่เราจะมาในดุนยาพวกเราก็ตอบว่าอะไรครับบาลาชะฮิดะนะหาไม่ได้เราขอเป็นพยานว่าอัลเลาะห์ตะอาลานั้นเป็นพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าเพียงแค่องค์เดียวเพื่อที่อะไรครับเพื่อที่บรรดามนุษย์ทั้งหลายนั้น ในวันกิยามะห์จะไม่ไปพูดจะไม่ไปอ้างว่าเราไม่รู้เรื่องเราไม่เคยรู้ว่าอัลเลาะห์ตะอาลาเป็นพระเจ้าเราไม่เคยเข้าใจเรามาในดุนยาเราก็ได้ยินมีคนเรียกร้องสู่อิสลามแต่ว่าเราคิดว่ามันอาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่และเราก็ไม่ได้สนใจหรือต่อให้มันใช่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพระเจ้าเมตตาเราท้ายที่สุดอ้างไม่ได้ครับเพราะเราก็จะจำทุกสิ่งทุกอย่างได้ก่อนที่จะมาในดุนยาเราเลือกที่จะมา เราเลือกที่จะมาในดุนยาเพื่อรับการสอบเพื่อรับการทดสอบของอัลเลาะห์ตะอาลาเพื่อที่เรานั้นจะได้ไปเข้าสวรรค์นั่นคือจุดประสงค์ของเรา อัลเลาะห์ตะอาลาจึงถามก่อนที่จะมาในดุนยานั้นในทุ่งมัชชัรขอมาครับในอาราฟะห์ถามพวกเราทุกคนว่า อัลลอฮ์เป็นพระเจ้าไหมก่อนจะมาในดุนยา นักอธิบายอัลกุรอานบางคนก็คือสถานการณ์นี้เกิดขึ้นตอนก่อนที่เรานั้นจะถูกเป่าวิญญาณในครรภ์มารดานั่นเอง จะสถานการณ์ไหนก็แล้วแต่พี่น้องครับเราต่างก็เคยเป็นพยานต่ออัลลอฮ์ตาลาว่าอัลลอฮ์นั้นทรงเป็นเจ้าแล้วและเราก็มาในดุนยาเพื่อรับบททดสอบเพื่อที่ว่าเรานั้นหวังจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มันบรมสุข แต่พี่น้องครับทั้งหลายทั้งปวงนั้นมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องระวังที่สุด ถ้าเราระวังสิ่งนี้ได้พี่น้องจบครับได้เข้าสวรรค์แน่นอนอินชาอัลลอฮ์ สิ่งนี้คือความอาธรรมครับ ถ้าเรามาในดุนยาแล้วเราไม่มีความอาธรรม เราได้เข้าสวรรค์แน่นอนครับ 100% อินชาอัลลอฮ์ ไม่มีใครไม่ได้เข้าสวรรค์หรอกครับถ้าหากว่าเรานั้นระวังความอาธรรมการละเมิด ถ้าเราไม่อาธรรมและไม่ละเมิดเข้าสวรรค์แน่นอน คราวนี้จึงถามพี่น้องว่าความอาธรรมที่เรามาในดุนยานั้นมันมีกี่ประเภท เราต้องเข้าใจประเภทของความอาธรรมด้วยถ้าเราไม่รู้เราไปสวรรค์ไม่ได้ครับพี่น้องครับความอาธรรมที่เรามาใช้ในดุนยานั้นน่ะอุลามะเขาบอกว่ามันแบ่งเป็นด้วยกัน3ประเภทตามในอัลกุรอานและอัลหะดีษหลายๆบท ความอาธรรมมีอยู่3อย่างก็คือ1การที่อาธรรมต่อพระผู้เป็นเจ้าของเราหรืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระเจ้าของเรานั่นแหละ ประเภทที่2ก็คือการอาธรรมต่อตัวเอง ประเภทที่3ก็คือการอาธรรมต่อผู้อื่น มีอยู่3อย่างแค่นั้นแหละครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องสามารถที่จะระมัดระวังความอาธรรมทั้ง3ไป3อย่างนี้ได้พี่น้องเข้าสวรรค์แน่นอนครับ3อย่างแค่นั้นครับไม่ได้ยากเย็นเลย3อย่างนี้คืออะไรบ้างอันแรกคือการอาธรรมต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อาธรรมต่ออัลลอฮฺตะอาลาอาธรรมอย่างไรครับ การอาธรรมต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีด้วยกันหลายๆอย่างด้วยกันก็คือการทำบาปทั้งหลายนั่นแหละคือการอาธรรมต่ออัลลอฮฺตะอาลา การที่เรานั้นทำอะไรครับทำมะซียะห์ต่อสิ่งที่เป็นบทบัญญัติในศาสนาโดยตรงซึ่งการอาธรรมต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าแบ่งๆแล้วเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นเรื่องของชิริกและก็ของบิดอะห์นะส่วนใหญ่ในวิชาเตาฮีดที่เราได้เรียน เราไม่มีชิริกตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ตะอาลาเราไม่มีบิดอะห์อุตริกรรมในศาสนาเราก็ไม่ได้อาธรรมต่ออัลเลาะห์ตะอาลาแล้วอินชาอัลลอฮ์ครับพี่น้องมีโอกาสได้เข้าสวรรค์อย่างแน่นอน และเราก็ไม่ทำบาปด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องอะไรครับระมัดระวังให้มากที่สุดครับพี่น้องครับ ไม่ทำชิริกไม่ทำบิดอะห์และไม่ทำบาปต่างๆการทำบาปต่างๆถือว่าเราละเมิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาชิริกคืออะไรครับพี่น้องครับคือการที่เรานั้นตั้งสิ่งหนึ่งสิ่งใด มาเป็นคู่มาเทียบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่เราจะยึดสิ่งนั้นนั้นเป็นพระเจ้าคู่กับอัลลอฮ์หรือจะยึดสิ่งนั้นเป็นพระเจ้าโดดๆไปเลยนอกจากอัลลอฮ์ตะอาลาเขาเรียกว่าเป็นความอธรรมหรือปฏิเสธทุกอย่างไม่มีพระเจ้าอื่นใดเลยอยู่โดยแบบว่าเอทิสผู้ปฏิเสธศาสนาอันนี้ก็ถือว่าเป็นการอธรรมอัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าอินนัซุลมะอินนัชิรกะละซุนุนอะซีมแท้จริงการทำชิริกการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์นั้นเป็น การอาธรรมที่ยิ่งใหญ่ครับพี่น้องครับ ไม่มีบาปไหนที่จะใหญ่ยิ่งกว่าการทำชิริกแล้วบาปใหญ่พี่น้องรู้จักครับมันมีหลายประเภทอักบารุลกะบาอิรอะลาอุนับบิอุกุมบิอักบาริลกะบาอิรท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฉันจะบอกพวกท่านไหมถึงอะไรครับบาปใหญ่ที่ใหญ่ที่สุด ฟะกานะมุตตะกิอันฟะจละซะฟะกอละนบีกำลังนอนตะแคงอยู่นบีก็ลุกขึ้นมานั่งเลยเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญครับ เป็นเรื่องที่สำคัญมากท่านนบีจึงบอกบาปใหญ่ที่สำคัญที่สุดคือละอิชรอกุบิลละฮ์วะอุกูกิลวาลิดัย การทำภาคีตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นความอาธรรมที่ใหญ่ที่สุดครับพี่น้องครับในปัจจุบันนั้นน่ะคนที่ไม่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ตะอาลานั้นถ้ามีตกนรกแน่นอน ถ้าเราไม่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างถูกต้องมีความอิคลาสในการอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์เราก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่รอดแน่นอนครับในวันกิยามะห์แต่มันไม่ใช่เฉพาะการกราบไหว้สิ่งอื่นนอกจากอัลเลาะห์นะครับ การมีชิริกเล็กตรงนี้ก็เข้าข่ายการตั้งภาคีเช่นเดียวกันเช่นเรามีความเชื่อในโชคลางเชื่อว่าออกไปนอกบ้านแล้วเดี๋ยวจะเกิดเหตุร้ายออกไปนอกบ้านแล้วไปเจออะไรครับมีก้อนเมฆมันก่อตัวเป็นรูปดูแล้วมันอันตรายเป็นรูปของสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนู้นที่มันน่ากลัวหรือเราถ่ายรูปออกมารูปน่ะมันติดเฉพาะตัวแต่ศีรษะไม่มีต่างๆนานาเราก็บอกสงสัยวันนี้น่าจะแย่แล้ว เดินออกไปตาขวากระตุกกระตุกกระตุกวันนี้ไม่ไหวแล้วความเชื่อในโชคลางต่างๆถือว่าเป็นการอาธรรมต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งสิ้นครับพี่น้องครับเพราะผู้ให้เป็นให้ตายให้คุณให้โทษผู้กำหนดกระดอกระดัดทั้งหลายมีเพียงอัลเลาะห์ตะอาลาองค์เดียวครับนกแสกกำหนดไม่ได้รูปภาพกำหนดไม่ได้ธรรมชาติกำหนดไม่ได้ปัจจุบันมุสลิมจำนวนไม่น้อยครับ ผมได้ยินมากับหูมุสลิมบางคนบอกว่า ไม่รู้เป็นอะไรวันนี้มันรู้สึกว่าตามันกระตุกกระตุกน่าจะโชคร้ายเนี่ยพี่น้องครับ นั่นคือชิริกครับที่เกิดกับมุสลิมเราจริงๆคนเรือจะออกไปหาปลาก็ต้องผูกอะไรครับผูกหัวเรือไว้ในการออกไปเพื่อป้องกันอะไรไม่ให้เกิดเพศภัยบางคนแขวนขอมานะครับปลัดขิกไว้มุสลิมนะ แขวนปลัดขิกไว้เพื่อป้องกันแม่ย่านางทั้งหลายทั้งปวงครับมุสลิมเราทำกันเป็นชิริกทั้งนั้นครับพี่น้องครับเป็นการอาธรรมต่ออัลเลาะห์ตะอาลาอัลเลาะห์บอกแล้วว่าการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์เป็นชิริกที่ใหญ่ที่สุด การทำบิดอะห์อุตริกรรมในศาสนาพี่น้องครับมันดูเหมือนง่าย อ้าวเราก็ละหมาดเพิ่มเติมในวิธีของเราในรูปแบบของเราในกิจกรรมของเราเราทำอันนั้นอันโน้นอันนี้เพิ่มเติมมันจะผิดตรงไหนผิดครับเพราะอัลเลาะห์ตะอาลาบอกในอัลกุรอานถึงคนที่เพิ่มบทบัญญัติในศาสนาน่ากลัวครับ การเพิ่มบทบัญญัติในศาสนาพี่น้องเราต้องทำความเข้าใจว่าบทบัญญัติทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการละหมาดการถือศีลอดการอะไรก็แล้วแต่ที่เราเรียกว่าอิบาดะห์หวังผลบุญนั้นทุกอย่างนั้นจะต้องมาจากอัลลอฮ์เท่านั้นครับ ดังที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ตำหนิคนที่แต่งเติมเพิ่มเติมในเรื่องของชะรีอะห์อิสลามตั้งแต่สมัยญาฮิลียะห์เพิ่มนั่นเพิ่มนี่เพิ่มนู่นจากศาสนาที่ท่านนบีอิบรอฮิมนำมา พี่น้องต้องเข้าใจว่าญาฮิลียะห์นั้นเขานับถือศาสนาของท่านนบีอิบรอฮิมเขารู้จักอัลลอฮ์ครับเขาไปทำฮัจญ์ครับเขาอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ครับแต่เขาทำชิริกด้วย ในสมัยญาฮิลียะห์ก่อนที่ท่านนบีนั้นจะถูกแต่งตั้งเขารู้จักอัลลอฮ์เขาทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ครับแต่ทำชิริกด้วย นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเขาก็เพิ่มเติมเรื่องหลักการศาสนาต่างๆเข้าไปมีอูฐตัวนั้นเกิดมานะมันจะเป็นแบบนี้อูฐตัวนี้เกิดมานะลูกเป็นประเภทนี้นะห้ามไปสัมผัสมันไปสัมผัสมันถือว่าเป็นการอาธรรมต่อนั่นโน่นนี่ความเชื่อต่างๆที่เขาสร้างขึ้นมาในหลักการศาสนาอัลเลาะห์ตะอาลาจึงบอกอัมละฮุมชุรกะชะรอูละฮุมมินัดดีนิมาลัมยะซัมบิฮิลละ อัลเลาะห์ตำหนิ ทุกคนที่ตั้งหลักเกณฑ์หลักการขึ้นมาแล้วบอกว่ามันเป็นอิบาดะห์แล้วได้ความดีอัลเลาะห์บอกว่าพวกเขาทั้งหลายนั้นมี ชุรกะมีหุ้นส่วนกับอัลเลาะห์ตะอาลาหรือชะรอูละฮุม แล้วมาตั้งแต่งตั้งมาตั้งบทบัญญัติในศาสนาโดยที่อัลเลาะห์ไม่อนุญาต แสดงว่าบทบัญญัติที่ตั้งขึ้นมาโดยอัลลอฮ์ไม่รับรองนบีไม่ได้บอกให้ทำคือการตั้งโดยพละการครับพี่น้องครับพูดง่ายๆคือละเมิดต่ออัลลอฮ์ครับพี่น้องต้องนึกให้ดีนะครับเราคิดว่าอะไรเป็นความดีแล้วเราคิดกันขึ้นมาทำกันขึ้นมาเองเนี่ย โดยที่อัลลอฮ์ไม่รู้เรื่อง อัลลอฮ์ไม่เห็นด้วยพี่น้องจะทำยังไง แล้วพี่น้องรู้ได้ไงว่าอัลลอฮ์พอพระทัยครับอย่าลืมว่าในหะดีษซอฮีฮ์ท่านนบีบอกว่าอะไรก็ตามฉันได้ทิ้งไว้เนี่ยอะไรก็ตามที่ว่าเป็นความดีที่อัลลอฮ์พอพระทัยฉันบอกหมดแล้วนบีบอกนะครับอะไรที่เป็นความดีที่อัลลอฮ์พอพระทัยฉันบอกพวกท่านหมดแล้วจงทำตามเถิด ถ้าเราคิดว่าอันนั้นต้องเพิ่มอันนั้นอันนี้ต้องเพิ่มอันนี้อันนู้นเพิ่มอันนู้นแล้วได้บุญอัลลอฮ์รักแสดงว่าเรานั้นกำลังริเริ่มในศาสนาเพิ่มเติมจากสิ่งที่อัลลอฮ์ไม่ได้กำหนดครับนี่คือโทษภัยของบิดอะห์ที่บรรดาผู้รู้ในประเทศไทยและต่างประเทศพยายามจะเรียกร้องพี่น้องว่าอย่าไปทำเลยอะไรที่อัลลอฮ์ไม่ได้สั่งอะไรที่นบีไม่ได้บอกเพราะอะไรก็ตามเรื่องศาสนาที่อัลลอฮ์ไม่ได้สั่งนบีไม่ได้บอกนั้นล้วนแล้วแต่เป็นการที่อัลลอฮ์บอกว่าอะไรครับพวกเขามีภาคีต่อฉันเหรอแล้วมา เขาเรียกว่าตั้งบทบัญญัติแทนฉัน อันนั้นทำแล้วได้บุญอันนี้ก็ได้บุญอันนู้นทำไปเถอะไม่เป็นไรไม่ได้ครับพี่น้องครับมันจึงเป็นการอาธรรมต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลังจากนั้นก็พวกบาปใหญ่ต่างๆครับฆ่าสิ่งฆ่าผู้อื่น หรือว่าการทำซินาการกินเหล้าการลักขโมยการอะไรต่างๆที่เป็นบาปใหญ่ทั้งหลายทั้งปวงการทำไสยศาสตร์พวกนี้ถือว่าเป็นการอาธรรมต่ออัลลอฮ์เราต้องไม่มีครับถ้าเราไม่มีอินชาอัลลอฮ์เรารอดครับอันที่สองก็คือการอาธรรมต่อ ตนเอง ข้อนี้นี่น่าแปลกใจครับพี่น้องน่าตกใจเนื่องจากว่าคนจำนวนไม่น้อยที่เข้าใจผิด เวลาป่วยไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันอยู่บ้านฉันไม่รักษา เวลาไม่สบายอะไรที่มันป้องกันได้ฉันก็ไม่สน ไปตรวจมาแล้วไขมันเพิ่มขึ้นเท่านั้นเท่านี้น้ำตาลเยอะปิ่มๆแล้วจะรักษาป้องกันได้อยู่ป้องกันยังไงต้องไปออกกำลังกายบ้างต้องทำนั่นทำนี่บ้างไม่สนปล่อยไป ร่างกายของฉันมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะฉันไม่เป็นไรฉันไม่เป็นไรฉันสบายดีนี่คือการอาธรรมต่อตัวเองครับและบาปด้วย ในหะดีษซอฮีฮ์ เรื่องของท่านซัลมานอัลฟาริซี กับท่านอบูอัดดารดะ สองคนเนี่ยครับเป็นซอฮาบะห์ อาวุโส เขาเนี่ยไปเขาเรียกว่ามีการใช้อิบาดะห์หรือว่าไปอยู่ร่วมกันในคืนหนึ่งนะครับแล้วก็ เขาต้องการจะตื่นมาละหมาดอบูดัรดะจะลุกมาละหมาดท่านซัลมานฟาริซีบอกว่าหลับก่อน ละหมาดตะฮัจญุดหลับก่อน ผ่านไปสักพักหนึ่งก็ลุกมาอีกฉันจะละหมาดแล้ว ซัลมานฟาริซีบอกว่าหลับก่อน ผ่านไปอีกพักใหญ่ท่านลุกมาได้ละหมาดได้ละท่านซัลมานฟาริซีบอกได้เวลาละหมาดแล้วละหมาดตะฮัจญุด แสดงว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่ควรจะละหมาดควรจะพักผ่อนก่อนเพราะร่างกายมีสิทธิ พอละหมาดเสร็จแล้วเนี่ยอะไรเรียบร้อยเนี่ยอบูดัรดะได้ถามกับซัลมานอัลฟาริซีที่หลังว่ามันคือท่านก็งงว่าอะไรล่ะจะทำอิบาดะห์จะให้นอนอยู่ได้ฉันจะทำนั่นทำโน่นนอนอยู่ได้มันยังไงกันท่านซัลมานอัลฟาริซีจึงได้สอนไปว่าอะไรนะครับบอกว่าอะไรนะครับอินนาลินัฟซิกะอินนาลิร็อบบิกะอะลัยกะฮัก ฮักก่อนแท้จริงสำหรับพระผู้อภิบาลของเจ้ามีสิทธิเหนือกับเจ้ามีสิทธิที่เราต้องทำตามที่เราจะต้องให้กับพระองค์มีครับสำหรับอัลลอฮฺตะอาลานั้นมีสิทธิที่เป็นหน้าที่เราต้องทำให้พระองค์ วะอินนาลินัฟซิกะอะลัยกะฮัก และแท้จริงสำหรับตัวของเจ้านั้น ก็มีอะไรครับมีสิทธิที่เขานั้นจะต้องได้รับ และเช่นเดียวกันครับ วะอินนาลิอะฮลิกะอะลัยกะฮักกอนและครอบครัวของเจ้านั้นก็มี สิทธิเหมือนกันที่จะต้องได้ฟะอาตีกุลลซีฮักกินฮักกะจงให้สิทธิแก่อะไรครับแก่เจ้าของสิทธิให้ครบถ้วนเถิด ซึ่งตรงนี้คือคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ เพราะว่าท่านซัลมานอัลฟาริซีบอกว่าร่างกายของเจ้าน่ะจะต้องพักผ่อนนะอบูดาร์ดานะเจ้าต้องหลับให้เพียงพอนะให้มีร่างกายมีแรงนะและค่อยลุกมาละหมาดตามสภาพของเวลาอบูดารดาจึงไปถามรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีจึงบอกมาครับ บอกมาว่าสิทธิของอัลลอฮ์นั้นก็มีสิทธิของร่างกายของเจ้าก็มีสิทธิของครอบครัวของเจ้าก็มีจงให้สิทธิแก่ทุกๆคนตามสิทธิของมันที่มีหรือว่าแต่ละฝ่ายที่มี หะดีษบทนี้ครับนบีได้เคยสอนท่านอุมัรอิบนุอุมัรเหมือนกันอิบนุอุมัรนั้นตั้งใจว่าจะถือศีลอดไม่ละศีลอดเลยทั้งปี ตั้งใจจะละหมาดตะฮัจญุดตลอดคืนไม่พักผ่อนเลย ภรรยาครับอบูดารดาเองเนี่ยท่านก็ ไม่ได้ให้สิทธิกับภรรยาเพราะยุ่งกับอิบาดะห์อย่างเดียวเลยเราจะมีพี่น้องบางกลุ่มที่หมกมุ่นกับอิบาดะห์จนไม่สนใจว่าครอบครัวอยู่ยังไงบางคนไปแสวงหาอิบาดะห์ที่ไกลๆแล้วก็ปล่อยให้ภรรยาอยู่บ้าน และก็มาอ้างว่าไม่เป็นไรอัลลอฮ์เลี้ยงดูพี่น้องครับหะดีษบทนี้บอกชัดเจนว่าทุกฝ่ายต่างมีสิทธิและหน้าที่ที่เราจะต้องรับผิดชอบครับ ถ้าเราไม่รับผิดชอบล่ะสิทธิต่อร่างกายเราเราไม่รับผิดชอบสิทธิต่อภรรยาเราไม่รับผิดชอบเราถูกสอบสวนและถูกลงโทษครับพี่น้องครับในวันกิยามะห์บางคนอาจจะลงนรกเพราะว่าปล่อยปละละเลยในสุขภาพของตัวเอง ตัวเองสามารถจะทำอะไรได้พี่น้องพยายามครับอะไรที่เรากินแล้วเป็นโทษเรารู้กินแล้วมีปัญหาก็กินอยู่นั่นแหละฉันชอบ อะไรที่มันมีปัญหากินแล้วเดี๋ยวปวดหัวเจ็บแขนเจ็บนั่นเจ็บนี่ มันไม่ดีกับเราแล้วเราแพ้ก็กิน มันมาทนไม่ไหวละบางคนแพ้อาหารทะเลไม่เป็นไรกินเต็มที่เลยเดี๋ยวกิน CPM ยาแก้แพ้ ทั้งหลายนั่นคือการละเมิดสิทธิตัวเองครับ ละหมาดตะฮัจญุดทั้งคืนเอาซะเต็มที่เลยครับพี่น้องครับตื่นขึ้นมามึนไปหมดอันนี้ไม่ได้ครับบาปครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับสิทธิของร่างกาย ส่วนใหญ่ไม่ค่อยให้มัน ป่วยเราก็ต้องกินยาครับพี่น้องครับไปหาหมอไม่ไปหาหมอก็ต้องกินยาไม่ใช่ฉันแข็งแรงฉัน ไม่เป็นไรหรอกแป๊บเดียวก็หายต้องรักษาป้องกันดูแลพี่น้องครับหาเวลาออกกำลังกายกันบ้าง กินอาหารที่มีประโยชน์กันบ้างของอร่อยก็กินนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกชอบนั่นชอบนี่กินไปนะฮะข้าวหมกข้าวมันทุเรียนกินไปแต่กินแล้วให้มันอยู่ในสภาพที่เราดูแลครอบครัวร่างกายของเราได้นี่คือการให้สิทธิกับร่างกายเราที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งพวกเราไว้ อันสุดท้ายก็คือสิทธิอะไรครับสิทธิต่อผู้อื่น สิทธิต่ออัลลอฮ์เราต้องให้ให้ดีสำคัญสุดสิทธิต่อตัวเองก็ต้องให้ครับสิทธิต่อผู้อื่นสิทธิต่อผู้อื่นผู้ที่มีสิทธิมากที่สุด ในดุนยา แน่นอนครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นถือว่าเป็นอิบาดะห์ที่เรานั้นจะต้องให้กับท่านอยู่แล้วหมายถึงว่าอิบาดะห์ตรงนี้หมายความว่าการขอดุอาให้นะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์นะครับไม่ใช่อิบาดะห์ต่อนบีนะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นการศอลาวาตอย่างเงี้ยเป็นอิบาดะห์ได้บุญใช่ไหมขอดุอาให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ใช่ไปขอนบีนะครับขอต่อนบีนี่เป็นชิริกเนาะ คนที่เราต้องทำดีเป็นอันดับต้นอันดับแรกเลยก็คือพ่อแม่เราครับ เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงเรื่องของการชิริกคู่กับเรื่องของพ่อแม่ในหะดีษเมื่อกี้นบีบอกว่าบาปใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดก็คือการชิริกต่ออัลเลาะห์ตะอาลาแน่นอนครับภาคีอันที่สองก็วะอูกูกอัลวาลิดัยการอักกตัญญูต่อพ่อแม่สำคัญครับพี่น้องครับคนคนหนึ่งถ้าไม่รู้บุญคุณผู้สร้างเราคืออัลเลาะห์ตะอาลาเลวที่สุดครับ สร้างเรามาให้ริสกีเรามาให้สิ่งต่างๆกับเรามาเยอะแยะเต็มไปหมดและท้ายที่สุดอัลเลาะห์ตะอาลาจะให้สวรรค์กับเราอีกเราไม่ขอบคุณอัลเลาะห์ในดุนยาแล้วพี่น้องเราจะทำอะไรล่ะ และคนที่ให้สิทธิที่สำคัญรองลงมาก็คือพ่อแม่ของเราครับ แม่เราอุ้มท้องเรามาตั้ง9 เดือนพ่อเราต้องคอยดูแลตั้งแต่ตอนแม่ท้องก็ต้องหาอาหารดีๆมานู่นนี่นั่นมันต่างจากเอทิสบางกลุ่มที่บอกว่าพ่อแม่ไม่มีบุญคุณกับเรา เพราะอะไรพ่อแม่นั้นก็มีความต้องการกันเฉยๆแล้วก็มาท้องแล้วก็มาเป็นเราแล้วก็เป็นหน้าที่ที่จะต้อง เลี้ยงดูเรานั่นคือความคิดของชัยฏอนครับพี่น้องครับ พ่อแม่ของเรานั้นน่ะแต่งงานกันมาเพื่อที่อยากจะมีลูกครับ อยากจะมีเราครับพอมีเราปุ๊บนะครับถ้าเป็นที่เหมือนที่เอทิสบอกนะครับตอนท้องก็ไปทำแท้งซะจบเรื่องไปจะไปเลี้ยงไว้ทำไมให้มันเสียเวลาถูกไหมแต่พ่อแม่เราก็ดูแลเราครับตั้งแต่ในท้องเรากินเลือดกินเนื้อของแม่เราในท้องพอคลอดออกมาพ่อก็ต้องอยู่ครับหาริสกีหาปัจจัยมาเลี้ยงเรานั่นเป็นโอเคอาจจะบอกว่าเป็นหน้าที่ของพ่อแม่แล้วเราในฐานะที่เป็นผู้ที่ถูกเลี้ยงไม่มีหน้าที่ต่อพ่อแม่เหรอ เรียกร้องแต่สิทธิของตัวเองว่าฉันจะต้องพ่อแม่จะต้องเลี้ยงฉันนะจะต้องให้ค่าเทอมส่งเสียให้จบแต่ไม่เคยกลับไปมองว่าพ่อแม่ก็มีสิทธิเหมือนกันที่ท่านเหนื่อยลำบากเลี้ยงดูเรามากว่าจะจบไปกู้หนี้ยืมสินมาไปลำบากเหงื่อไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่แทนที่จะอยู่สบายเลี้ยงแล้วกว่าจะโตมาเนี่ย เราไม่คิดหรือว่าเขาก็มีสิทธิกับเราเพราะฉะนั้นคำพูดของเอทิสเป็นคำพูดของอิบลิสชัยฏอนทั้งนั้นแหละครับที่บอกว่าพ่อแม่ไม่มีสิทธินั่นคือคำพูดของคนที่เลวที่สุดแล้ว เราต้องให้สิทธิกับพ่อแม่สำคัญที่สุดวันนี้พี่น้องครับพ่อแม่เรามีชีวิตอยู่สวรรค์ก็อยู่ตรงนั้นแหละครับ อย่าไปด่าพ่อแม่อย่าไปโวยวายใส่พ่อแม่ครับพี่น้องครับตอนเราเด็กๆพ่อแม่เรานะเราร้องอยู่ตลอดเดี๋ยวก็ร้องเดี๋ยวก็ร้องเดี๋ยวก็โวยวายจะเอานั่นเอานี่พ่อแม่ทนเลี้ยงเรามาครับ ตอนพ่อแม่แก่ชราบ่นเราบ้างว่าเราบ้างจะเป็นอะไรล่ะมันน้อยกว่าที่เรานั้นร้องไห้ทุกๆ5นาที10นาทีกลางคืนจะเอานั่นเอานี่ยิ่งกว่านั้นอีกครับทำดีกับพ่อแม่ และถ้าพ่อแม่เราเสียชีวิตแล้วล่ะทำไง ไม่ยากพี่น้องครับพ่อแม่เสียชีวิตพี่น้องก็ขอดุอาให้สิ ขอดุอาให้ท่านเยอะๆครับตอนนี้ท่านต้องการดุอามากที่สุดไม่ต้องไปทำบิดอะห์ในเรื่องศาสนาแล้วส่งไปให้ท่านครับเอาของดีๆให้ท่านที่นบีรับรองอะไรที่นบีรับรองจ่ายซอดาเกาะห์ครับ บริจาคเนียดให้กับพ่อแม่ได้อยู่แล้วครับถึงอยู่แล้วพี่น้องก็ทำไปสิไม่ต้องมานั่งจัดพิธีนั่นโน่นนี่ครบรอบ40วัน100วันจัดเสร็จแล้วก็นึกถึงพ่อแล้วก็เลี้ยงอ่านดูอาอ่านพิธีนั่นนี่นี่พี่น้องครับมันไม่มีแบบอย่างมาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือบรรดาซอฮาบะห์ก็ไม่ทำอิหม่ามชาฟีอีก็ไม่ได้ทำแบบนั้นด้วย แล้วเราเอามาทำเนี่ยคิดว่าจะได้บุญเหรอครับอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าเราตั้งศาสนาขึ้นมากันโดยที่อัลเลาะห์ไม่อนุญาตกันทั้งหรือเพราะฉะนั้นของง่ายๆพี่น้องไม่ต้องไปทำพิธีอะไรพวกนั้นเลย เดินไปจ่ายซอดาเกาะห์ตู้บริจาคมัสยิดหย่อนลงไปนี่ให้พ่อให้แม่เนียดไปครับ พ่อแม่เสียชีวิตไปแล้วเราก็ทำความดีให้ท่านได้ สิทธิที่ควรจะได้ต่อจากพ่อแม่แน่นอนครับเรื่องของ ญาติพี่น้องของเรา ที่พิจารณาเป็นต้นๆเลยคือภรรยาของเราครับสามีของเรา คู่ครองครับสำคัญที่สุดท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวหะดีษบทหนึ่งนะครับบอกว่าอิสตาซู ฉันขอสั่งเสียนะ สั่งเสียอะไรครับให้กับ ภรรยา ให้กับผู้หญิงนะครับขอมาด้วยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเลยหะดีษบทหนึ่งว่าฉันขอสั่งเสียพวกท่านในเรื่องของผู้หญิง ท่านดูแลให้ดีนะเพราะผู้หญิงนั้นเหมือนกับว่าเป็นเชลย พี่น้องเข้าใจไหมครับเป็นเชลยเนี่ยหมายความว่าไงหมายความว่าแต่งงานมาปั๊บไหนจะต้องตออัตต่อเราต้องเชื่อฟังเราต้องทำนั่นทำนู่นทำนี่เมตตาภรรยาให้เยอะครับอย่าโวยวายกลับไปถึงก็ฮึ นะครับสายหน้าทำหน้าบึ้งนะครับไม่เคยพูดดีกับภรรยาเลยแต่ไม่เป็นไรภรรยาเข้าใจแต่พี่น้องไม่เคยเข้าใจภรรยาเลย เราให้เรียกร้องให้ภรรยาเข้าใจเราแต่เราไม่เคยพยายามจะเข้าใจภรรยาเราเลยครับพี่น้องครับทั้งๆที่ผู้หญิงเนี่ยนบีบอกว่าเหมือนกับกระดูกซี่โครงที่ว่ามันงอครับ กระดูกซี่โครงที่งอ หมายความว่าพยายามดัดมันก็แตกก็ต้องปล่อยไปตามสภาพครับจะทำให้ตรงไม่ได้หรอกพี่น้องเข้าใจธรรมชาติผู้หญิงพี่น้องก็พยายามปล่อยครับอะไรที่เป็นสิ่งที่ เกินใช่ไหมสิ่งที่เราว่าอะไรหลายๆอย่างก็ปล่อยไปครับ ให้อภัยภรรยาของเราให้เยอะๆเหมือนกันภรรยาก็พยายามคิดดีกับสามีเพราะว่าการตออัตต่อสามีเป็นสิ่งที่เป็นวาญิบที่ภรรยาต้องทำตออัตในสิ่งที่ไม่ได้เป็นมาซียัตนะเชื่อในสิ่งที่เป็นไม่เป็นมาซียัตไม่ใช่ สามีไปกินเหล้าอันนี้เราต้องเตือนละ สามีบอกเอ้ยวันนี้เดี๋ยวจะมีเพื่อนมากงเหล้าด้วยกันนะทำกับแก้มให้ด้วย อาจารย์บอกว่าให้ตออัตต่อสามีให้เชื่อฟังสามีไปทำกับแก้มมาให้หวังผลบุญไม่ได้นะครับบาปอะไรที่เป็นมะซียัตก็อย่าไปทำมันสามีบอกอย่าคุมฮิญาบพี่น้องต้องคุมเขาแล้วบอกสามีด้วยว่าทำผิดแล้วนะมันไม่ถูกต้องตามหลักการศาสนาแล้วครับนี่คือสิทธิครับของอะไรของญาติพี่น้องเราก็ต้องให้สิทธิเช่นเดียวกัน ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาลูกของเราดูแลให้ดีหลานของเรานั่นเป็นสิทธิที่เราจะต้องดูแลให้หมดแล้วก็สิทธิของเพื่อนบ้านสิทธิของพี่น้องมุสลิมเราต้องดูแลครับสิทธิของพี่น้องมุสลิมนี่สำคัญส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำกันคืออะไรสิทธิของพี่น้องมุสลิมก็คือถ้าเขาทำความดีสนับสนุน ถ้าเขาทำความชั่วบาปต้องเตือนครับ ไม่ใช่เขาทำความดีก็ก็ดีทำความชั่วก็เงียบปิดปากเป็นชัยฏอนใบ้อันนี้ถือว่าไม่ได้ให้สิทธิต่อพี่น้องมุสลิมของเราครับ นี่คือหน้าที่และสิทธิที่เราจะต้องให้ ความอาธรรมมี3อย่างพี่น้องจะต้องไม่อาธรรมทั้ง3อย่างทั้งอาธรรมต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องไม่มีอาธรรมต่อตัวเองต้องไม่มีอาธรรมต่อพี่น้องมุสลิมคนอื่นก็ต้องไม่มีอินชาอัลลอฮ์เราก็จะได้เป็นชาวสวรรค์นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักและพอพระทัยด้วยนะครับก็อันนี้ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้เราทุกคนนั้นเป็นคนที่อัลลอฮ์ทรงรักและพอพระทัยด้วยนะครับอะกูลุกอลีฮาดาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิลิมุสลิมินกุลซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรอฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله คุตบะห์ที่2ฝากพี่น้องนิดหนึ่ง นะครับเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องการกระทำทั้ง3อย่างนะครับมีหะดีษบทหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รวม สิทธิที่ใช้กับการกระทำทั้ง3อย่างนั่นแหละมองในมุมกลับก็คือการกระทำมี3อย่างสิทธิที่เราต้องให้ก็มีอยู่3อย่างคือสิทธิที่ให้ต่ออัลเลาะห์ตะอาลาสิทธิที่เราต้องให้ต่อตัวเองและสิทธิที่ต้องให้กับพี่น้องมุสลิมคนอื่นนบีได้รวมไว้ในหะดีษบทหนึ่งครับพี่น้องครับครบเลยนบีบอกว่าอิตตะกิลลาฮะฮัยซุมากุนตะวะอัตบิอิสซัยยะตัลฮัสนะตะมูฮาวะคอลิกินนาซบิคุลกินฮัสนิน จงเกรงกลัวอัลลอฮ์ไม่ว่าเจ้านั้นจะอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนเราไม่ทำชิริกอยู่ที่ไหนเราไม่ทำบิดอะห์อยู่ที่ไหนเราไม่ทำมะซียัตการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ครับเกรงกลัวอัลลอฮ์ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน และก็อันที่สองที่นบีบอกว่าอัตบิ อัสซัยยะตัลฮัสนะ จงทำความดีติดตามความชั่ว มนุษย์เราไม่มีใครไม่ทำชั่วครับแต่ทำชั่วปุ๊บทำความดีครับอ้าวไปด่าคนนั้นไปว่าคนนี้อ้าวไปขอโทษเขาไปมาอัพเขาไปจ่ายซอดากอซะ พยายามทำความดีเพื่อลบล้างความชั่วอันนี้ถือว่าเป็นสิทธิอะไรครับสิทธิต่อตัวเองไงสิทธิต่อตัวเองเมื่อกี้สิทธิต่ออัลเลาะห์อันนี้สิทธิต่อตัวเองเมื่อทำความชั่วทำมาเสียทำสิ่งไม่ดีก็ ทำความดีตามไปนะครับแล้วก็วะคาลิกินนะซะบิคุลกิลฮัสนินจง อยู่กับคนอื่นด้วยกับมารยาทที่งดงามมารยาทที่งดงามก็คือให้สิทธิแก่เขาครับให้การเตือนเขาในสิ่งที่เขาทำพลาดให้การสนับสนุนในความดีต่างๆเขาเดือดร้อนเราก็พยายามช่วยเหลือเขาทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่บาปและก็น่าอายส่วนตัวแล้วก็ปกปิดซะไม่ต้องไปเล่าต่อบอกคนนั้นคนนี้คนนู้นอันนี้เขาหมายถึงว่าเขาทำในที่ลับนะ หรือว่าเขาต้องการสิ่งที่จะช่วยเหลือในเรื่องศาสนาเราก็สอนเขาแล้วก็บอกเขานะครับเท่าที่เรานั้นมีความสามารถอินชาอัลลอฮ์เราก็จะได้ครบสิทธิทั้งหมดนะครับอันที่สองที่ฝากไว้ก็คือว่าอินชาอัลลอฮ์นะครับวันที่25ธันวานี้นะครับจะมีบรรยายศาสนาที่บ้านวารีนะครับเหนือคลองกระบี่นะฮะพี่น้องก็ไปกันนะครับไปร่วมกันนะฮะไปกันเยอะๆนะฮะก็บรรยายน่าจะเริ่มหลังอิชาแต่ว่าก็ พี่น้องก็ไปตั้งแต่มักริบเนาะนะครับเพราะว่ามันก็มีกิจกรรมมีอะไรตั้งแต่มักริบนะครับมีการมีอาหารมีอะไรนะครับเข้าไปร่วมไปพูดคุยไปรู้จักไปเจอพรรคพวกกันนะครับคนไหนอยู่ตรงไหนก็ชวนกันไปนะครับจะมีท่านอาจารย์ฟริดนะครับอาจารย์อะห์มัดแล้วก็มีผมนะครับบรรยายนะครับก็ฝากพี่น้องด้วยนะครับอินนัลลอฮุวะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนาอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอิบรอฮีมวะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะอิซซันอิสลามวัลมุสลิมีนวะดัมมิรอาดากะอาดาอะดียาอัรฮัมรรอฮิมีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะฟิลอาคิเราะติฮัสนะวะกีนาอะซาบันนารอิบาดัลลอฮิอินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกะริวัลบัฆยิยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนฟัซกุรุลลอฮะอัลลซียะซกุรกุมวัชกุรูอะลานิอะมิฮิยะซิดกุมวะละซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะอะละมุมาตัศนะอูน